เราก็ขับมาเรื่อยเลยครับตาม ถนนเส้น เคหะบางพลีคลองด่านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียน เกวลิน โรงเรียนเกวลินก็จะมีตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงปวส ครับผม นี่แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆ ซึ่งเส้นนี้จะไปทะลุ ออก คลองด่าน แยกซ้ายไปจะไปออกคลองด่านออกบางปะกง ออกไปชลบุรีพัทยาได้ ส่วนเลี้ยวขวาเราจะไปออกไปเส้นทางของ กรมขนส่ง แล้วก็จะเป็นที่ตากอากาศบางปูอุตสาหกรรมบางปูออกปากน้ำสมุทรปราการ มาถึงช่วงนี้เข้าไปทางนี้ก็จะเป็น เขาเรียกเคหะ บางทีโครงการ2และไปทางนี้ก็เป็นโครงการ3แล้วก็โครงการ4ตามลำดับไป พอมาถึงโครงการ4ครับก็จะมาทะลุออกตรงนี้ครับ นี่คือเส้นทางที่ทะลุ มาจาก โครงการ4แล้วว่าบ้านเอื้ออาทรนั่นแหละครับ พอมาตรงหลักเสาไฟสูงๆนี่ก็เรียกว่าซอย กิตินครบางเพียงครับ นี่ ตรงมุมนี้ก็จะเป็นอู่ซ่อมรถฮะเขาเรียกอู่จอก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเปิดใหม่ครับเนี่ย ตลาดรักคุณฮะเนี่ยเขาเรียกตลาดรักคุณ แล้วไปอีกหน่อยตรงนี้ ก็จะเป็นตลาดรวยทรัพย์ ตรงนี้ก็เป็น ที่